สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับกับ Nobody ประกายแสงนาตีฮะเราอยู่ในดีพิบัติ Nobody กับเคสศึกดวลแรงที่สุดประจำสัปดาห์รอบชิงชนะเลิศ Nobody ปะทะ TMJ ที่มีอาวุธเฉพาะ 3 ดาวอะตอมิกมาจุติเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ฮะแสงดาบดาวประกายแสงนะตีปาดมาจังหวะนี้แล้วก็ติดชำนาญบทขยี้ไปครับโอ้โหได้เปิดก่อนนี้เรามาเลยครับหาฝนสังหารป่าไปนะจุดๆนี้ครับป่าไปแล้วตรงนี้ก็ติดเผาไหม้แบบพิเศษกันไปครับโอ้โหรอบชิงก็ไม่น่าคณามือพี่บัตรมากมายหรอกครับตรงนี้แล้วเสียงความหวัง ยัดหน้ามาอีกครั้งหนึ่งครับตรงนี้ครับแล้วก็มีการไล่ตีจากกระบองเหล็กฟาดกระดาษมา จะดูว่าแรงขนาดนี้ที่มีชำนาญบทขยี้เปี้ยงมาจังหวะนี้964ล้าน damage นี่คือไล่ตีเท่านั้นเรามาแล้วครับตรงนี้วิชาดาบแสงดาบประกายแสงนัตตี้ปาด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 ไปตรงนี้212ล้าน damage ครับแล้วก็มากันต่อครับตรงนี้ครับติดโล่กันไปแล้วลงนี่ฮะลบโล่มาตักกันไปแล้วตายไปแล้ว1ตัวครับจะจบเร็วขนาดนั้นนะเสียงความหวังหวังหวังยัดหน้ามาอีกทีนึงครับเปี้ยงไปจังหวะนี้แต่ว่าทาง TMJ มีฟินิกแมนนะครับเดี๋ยวมีเกิดใหม่แน่นอนแล้ววาราชาแต่อะไรกันตีปาดมาอีกทีนึง447ล้าน damage พร้อมกับวิชาดาบแสงดาบประกายแสงยัดหน้ามาป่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 าอาวุธสารสุดหล่อเท่จัดจริงๆครับตรงนี้ตรงทงไอฮิยงครับสวนคืนกลับมาครับไม่หวั่นแม้วันมามาอยู่แล้วก็เสียงความหวังหวังหวังจาก TMJ ครับสวนคืนกลับมาตรงนี้ครับฮิวเพื่อนร่วมทีมขึ้นมาแล้วฟาดกันนำซัมเมอร์เซลจัดหนักจัดเต็มอุกกาบาตชนโลกตรงนี้48ล้าน damage เท่านั้นฮะเอาละครับได้ลูกไฟมาใช้ตรงนี้ตรงทงไอฮิยงมาอีก1ที2ที แล้วเพิ่งถึง turn โซนิกครับตรงนี้เพิ่งถึง turn โซนิกครับประมาณมังกรเหินนภาฟ้าลีขิตยัดหน้ามาตรงนี้ป่าไป31ล้าน damage แล้วทงทงอีกทีโยทงโอ้โหแถวหน้าหายแถวหลังจะหายไหมแถวหลังไม่หายแต่ฟินิกแมนลงไปนอนแล้วมาอีกแล้วครับ สิ่งความหวังหวังหวังโอ้พอมีอะตอมิกนี่บอกเลยว่า พอมีอาวุธเฉพาะนี่ยิ่งไปกันใหญ่ครับฟาดกันหน่ำซัมเมอร์เซลครับโอ้โหใครเปิดก่อนนี่ของแท้เลยแน่นอนของจริง594ล้าน damage ติดโล่อมตะแล้วดาบวิชาดาบแสงดาบประกายแสงยัดหน้ามาอีกทีนึงป่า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 ต่อให้เป็นกระบองเหล็กก็ตามนะตรงนี้โบลอยเกิดขึ้นมาใหม่ในสนามแล้วโดนเซโฮโคโฮปืนใหญ่คำรามถล่มดวงดาวล้านจักรวาลยัดหน้ามาอีกทีนึงครับตรงนี้ เรียบร้อยฮะโอ้โหลงไปนอนกองกับพื้นนะเกิดมาใหม่ก็ตายโซนิกกลับเข้ามาในสนามอีกครั้งหนึ่งแล้วพึ่งสัตว์เสด็จกระจีหาฝนสังหารพึ่งปามานะจุดๆนี้ครับปามาตรงนี้ครับไม่มี damage เลยฮะยังรับแรงกระแทกได้ดีอยู่ครับพี่บัสครับโอ้โหแล้วหลอดเลือดตรงนี้ครับซุยริวเม็ด gem แบบเต็มๆพร้อมกับหลอดเลือดคูณ20ครับหลอดเลือดสีขาวครับตรงนี้แล้วเพิ่มขึ้นมาตรงนี้ฟาดกระหน่ำซัมเมอร์เซลจากกระบองเหล็กฝั่ง TMJ ปาดใส่กระบองเหล็กตรงนี้ ดูเหมือนจะแรงแต่เม็ด gem กับหลอดเลือดยังอยู่แบบเต็มๆแบบเบิ่มๆแล้วฟาดกระหน่ำสวนคืนกลับไปตรงนี้ครับเท่าไหร่ครับปาดไป846ล้าน damage คิงลงไปนอนกองกับพื้นแล้วทงทงอีคิยงสวนคืนกลับมาอีกทีหนึ่ง และก็เข้าสู่ turn ของอะตอมิกตีธรรมดาเพราะไม่มีลูกไฟใช้ครับแล้วก็คิงเอนจินครับเสียงความหวังหวังหวังจาก TMJ ครับสวนคืนกลับมานะจุดๆนี้ฮิวพื้นลงทีแล้วโบลกลับเข้าไปในสนามใหม่แล้วทีมก็เต็มอีกครั้งหนึ่งด้วยเสียงเป็นความหวังหวังหวังแต่รอบฟินิกแมนก็น่าจะใกล้หมดเต็มทนแล้วก็ตรงนี้ครับแล้วเข้าสู่ turn ของกระบองเหล็กฟาดกันนำมานะตรงนี้เปี้ยงไป222ล้าน damage แต่รับแรงให้ได้ดีอยู่ครับแล้วมีการไล่ ulti จาก คิงสิงความหวัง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 เอาอีกแล้วครับตรงนี้ฮะ วราชาฟาดกระหน่ำซัมเมอร์เซลยัดหน้ามาอีกทีหนึ่งตรงนี้ปาดไป211ล้าน damage แต่รับแรงกระแทกได้ดีอยู่เหมือนเดิมครับอีกเช่นเคยก็ต้องโฮเซโฮโฮโฮปืนใหญ่คำรามถล่มดวงดาวล้างจักรวาลอาวุธสัตว์ดาวสุรอเจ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 ตรงนี้ไปครับ270ล้าน damage ยังยืนได้ครบทุกตัวครับแล้วเสียงความหวังยัดหน้ามาอีกทีนึงตรงนี้โอ้โหไล่ติเยอะจัดจริงๆฮะนี่ฮะสมเป็นการเปิดทีหลังครับจะฟาดกระหน่ำแล้วทำให้คนหนึ่งสักคนหนึ่งหายไปหรือเปล่าครับโอ้แต่หลอดเลือดสีขาวของพี่บัตเยอะเกินไปจริงๆฮะเยอะเกินไปมากๆครับจนไล่ติจนหมดแล้วสนามแรงบิดไปอีกครับตรงนี้แล้วเสียงความหวังจากพี่บัตครับยัดหน้ามาตรงนี้ฮะบอกเลยว่าฮิวเพื่อนร่วมทีมแล้วสดชื่นครับฮิวเต็มทุกตัวครับโซนิกยังไม่ไปวันอะตอมิกยังไม่ไปวันแล้วมันมังกรเหินนภาฟ้าลิขิตยัดหน้ามาครับอาวุธ4 ดาวแน่นอนครับสำหรับ TMJ ยัดหน้ามาตรงนี้ทงทงอียงแถวหลังทงทงโอ้โหแต่กระบองเหล็กเกือบไปเหมือนกันครับกระบองเหล็กเหลือ6ครับกระบองเหล็กหลอดเลือดเหลือ6แล้วสนามแรงบิดไปอีกครับตรงนี้ทงทงอียงยัดหน้ามาอีกทีจะยัดแรงให้ได้ดีว่ะเสียงความหวังครับยัดหน้ามา บอกเลยว่าแค่ไลอันตีนี่ก็ทำให้ turn แรกของที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยนานจัดๆเลยครับปาเข้าไป4นาทีได้ครับตรงนี้แล้วยัดหน้ามาที169ล้าน damage แล้วฟินิกแมนวิหกดิ่งเวหาไม่รู้ไฟพอใช้ใส่โซนิกยัดหน้าตรงนี้แต่ว่าโทษทีฮะนี่มันจบ turn แล้วครับถึงค่าไปกลับมาในสนามอีกทีหนึ่งแล้วโซนิกเสกก็มาเจ้ตัวเองครับแล้วมาครับวิชาดาบแสงดาวประกายแสงดาวตีป่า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 ไป201ล้านครับ201ล้านยังไงดีสัตว์ซิกนจีหาฝนสังหารปาไปนะจุดๆนี้ปาไปอีกทีหนึ่งโอ้โห turn ที่2ครับรุนแรงจะจัดซุยริวลงไปนอนกองกับพื้นไปที่เรียบร้อยแล้วมีการไล่ ulti ครับมาแล้วก็เสียงแห่งความหวัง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  ปับปับ แล้วก็มาครับวรชาฟาดกระหน่ำซัมเมอร์เซลเท่าไหร่เท่าไหร่ดีปื้บไป1,400ล้าน damage เรียบร้อยลงไปนอนกองกับพื้น2ตัวแล้ววิชาดาบแสงดาวประกายแสงยาหน้ามาจะป่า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  บอกเลยว่ารุนแรงจัดๆจริงๆฮะเอาละครับจงทงคีโย่งครับโอ้โหจะจบตรงนี้เลยหรือเปล่าครับเสียงความหวังครับมาอีกทีหนึ่งครับไม่ต้องเล่นเลยครับตรงนี้ครับไม่ต้องเล่นนะเขาฟาดกันหน่ำซัมเมอร์เซลใส่2ตัวที่เหลือแน่นอนของแท้แน่นอนของจริงไปยังไปตรงนี้380ล้าน damage แล้วเหลือกระบองเหล็กที่ติดโล่อยู่ครับวิชาดาบแสงดาวประกายแสงซึ่งมันไม่เข้าฮะติดโล่มาตายอยู่ครับ ฟาดกันหนำซัมเมอร์เซลสวนคืนกลับมาจากทางกระบองเหล็ก TMJ เฮือกสุดท้ายเฮือกสุดท้ายโอ้เฮือกสุดท้ายไม่แรงเท่าที่ควรโอ้โหยังมีคิงกลับมาเข้ามาในสนามอีกรอบนึงแต่ว่าโทษที
どんどん行くよ。
หมัดมังกรเหินนภาฟ้าลิขิตซุยริวลบโลมาตากกันไปแล้วตรงนี้ก็จบเกมเลยหรือเปล่าจบเกมเป็นที่เรียบร้อยครับโอ้โหเป็นพี่บัสครับเอาชนะ TMJ ไปได้ในรอบชิงชนะเลิศแล้วตรงนี้เป็นพี่บัสครับคว้าแชมป์เขตศึกดวลในที่สุดประจำสัปดาห์นี้ที่อะตอมิกอาวุธเฉพาะ3ดาวมาจุติในสัปดาห์แรกนี่เองครับโอ้โหแล้วนี่เพิ่ง6นาทีเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูของนิดนึงแล้วกันนะครับไม่งั้นมันจะจบคลิปเร็วเกินไปนะครับตอนนี้บอกเลยว่าทีมของพี่บัสอะพลัง350ล้านแล้วนะพลัง350ล้านแล้วนะครับถือว่า
こっちは妹の大
โคตรเยอะ เยอะมากนะครับผมโซนิกความเร็วที่สุดในเกมนะครับผมโซนิกความเร็วที่สุดในเกมนะครับแล้วตอมิกก็มาที่5ดาวแล้วด้วย4ดาวม่วงใกล้จะ5ดาวม่วงเต็มทนนะครับแล้วก็เมื่อ5ดาวม่วงเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ทุกคนได้รับชมอีกแน่นอนนะครับผมโอ้โหแล้วนี่ฮะนี่คือของอะตอมนะครับเพิ่มโจมตี damage หมู่นะครับเพิ่มโจมตีหมู่นะครับเพิ่มโจมตีหมู่นะครับเพิ่มโจมตีหมู่นะครับมาดูการ buff กันบ้างครับการ buff คลิปที่แล้วคลิปที่รีวิวผมไม่ได้ให้ดูนะโบนัสต่อสู้3แถวพลังโจมตี1แถว HP 1แถวแล้วก็อัตรา critical 2แถวโจมตี1แถวผลต้านทาน HP และก็นี่ฮะอัตรา damage 3แถวอัตราลด damage 1แถวแล้วเพิ่มกระหน่ำ critical 60% ครับ damage critical เสริมแก่งใส่เป้าหมายหลักอีกทีนึงครับโอ้โหเท่านี้ยังไม่พอครับบอกเลยว่าโบลอสที่เห็นยิงแรงๆนะครับโบลอส7ดาวนะครับเลือดสายเลือดด้วยนะ35ล้านนะครับเลือดนี่ฮะเห็นไหมฮะมีแต่โบนัสเลือดครับ นี่คือเลือดล้วนๆนะครับยังยิงแรงขนาดนี้แล้วมันดูกระบองเหล็ก damage หลักครับ
こっちは妹の大事なピアノの演奏会を抜け出してきたんだ。
กระบองเหล็กบอกเลยว่าพลังโจมตีนี่เฮ้ยอ๋อต้องเป็น HP กระบองเหล็กเน้น HP 39ล้านนะครับเกือบ40ล้านนะครับ เกือบ40ล้านนะครับลด damage ลานประลองด้วยฮะตรงนี้ลด damage ทีมนะฮะโจมตีแนวตั้งนะฮะโอ้โหไม่มีอะไรสุดไปกว่านี้แล้วครับ โบนัส HP 3แถวครับโบนัส speed 1แถวนะฮะ อัตรา critical 3แถว HP 2แถวครับ โอ้โหอะไรจะมาสุดขนาดนี้พลัง HP 2แถว เพิ่มโบนัส damage อีก2แถวครับมาดูซุยริวครับ
君、
ซุยริวนี่โจมตี
強いんだろ？わかるよ。
5 ล้าน
俺も強いからね。
โจมตี5ล้าน HP นี่18ล้านเลยนะเยอะกว่าแท้งบางคนอีกนะครับโจมตีนี่โอ้โหเบิ่มเบิ่มครับ เบิ่มเบิ่มครับเบิ่มเบิ่มครับเห็นไหมฮะ โอ้โหโบนัสต่อสู้3แถวพลังโจมตี2แถวนะฮะจริงๆให้อะตอมก็ได้นะครับเนี่ยแต่ว่าดูอะตอมที่อะตอมพลังโจมตีเท่าไหร่4ล้าน8อ๋อนี่
どうせなら
damage หลักซุยริว
もっと強いやつと遊びたかった。
ซุยริวจะเป็นตัวที่โจมตีเยอะที่สุดในทีมนะครับผมอัตรา critical 3แถวนะครับ โอ้โหตรงนี้ฮะอัตรา damage 3แถวฮะ โอ้โหอะไรจะสุดขนาดนี้นะครับแล้วคิงฮะความเร็วอยู่ที่เอาความเร็วไม่ค่อยน่าสนเท่าไหร่นี่ความเร็วของโซนิกครับ
この俺にでかい態度さえ取らなければ
1619นะครับผม
見逃してやって。
เอาล่ะให้ดูกลยุทธ์นิดนึงแล้วกันนะครับผมให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับผมว่าคนจะสุดขนาดนี้มันต้องขนาดไหนนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบยังไงกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงๆแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ